รวยง่ายๆ ซิ้วให้โชคแจกทองนับล้านลุ้นสร้อยคอทองคำและทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาททุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท กดดอกจัน สี่หกแปด ดอกจันตามด้วยรหัส แปด หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งได้ลุ้น
ถอยห่างถอยห่าง
ทางหอย
ไม่ใช่ พี่ลงไหวใช่ไหม ไม่ไหว เฮ้ยจะหลับปะอย่าเพิ่งหลับ
เล่นใหญ่มะ เอาเป็นไรถามก่อนไม่สบายเป็นไรจ๊ะ อ่าป่วย
ครับผม
อ่าพี่โรมเป็นไรคะวันนี้
ฮะ
ป่วยเป็นอะไร วันนี้ป่วยเป็นอะไรคะ
พักผ่อนน้อยครับ
เออเห็นว่า
ได้ไปหาหมอมาหรือยังเอ่ยหรือยังไง
พรุ่งนี้จะไปครับ
เออเห็นว่าล่าสุดทานยาแก้อักเสบไปแล้วเหมือนไม่ดีขึ้นหรอพี่
ไปไอเดนมาแล้วรอบนึงครับอาทิตย์ที่แล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปอีกครับ
เออเหมือนมันเกิดอาการแพ้ยาปะคะ
ป่วยทุกอาทิตย์ครับ พักผ่อนน้อยครับ กินอาหารไม่เพียงพอครับ
เป็นเพราะเราโหมงานหนัก
ด้วยครับ อะไรนะครับ อะไรนะฮะ
จริงๆเราต้องพักงานเพื่อพักผ่อนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ต้องพักงานเพื่อพักผ่อนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนอย่างเดียวครับ พักงานไม่ต้องครับ
เออ
ครับ
อาการมันมาหลักๆจากการ
เออมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยแล้วอยู่ดีพอมันนอนมันก็นอนยาวกับแบบไม่กระปรี้กระเปร่ากับปกติแทนที่จะกลับบ้านไปอาบน้ำก็ไปนอนโซฟาแล้วก็นอนยาวแล้วก็รู้สึกแบบ ตื่นมาก็ทำไมปวดตัวปวดเมื่อยไม่อยากไปทำงานรู้สึกแบบ ความมันสะสมเข้าสะสมเข้ามันก็เลยกลายกลายเป็นกิจวัตรประจำวันคือแบบงอแงไปหมด
เออ
ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาจุดก็ตกก็คือ ก็คือต้องต้องไปหาคุณหมอ
เออ
เหมือนกับลองเปลี่ยนสถานที่นอนดูบ้างครับให้มีคนพยมีคนมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเช็ดตัวแล้วก็
จริงๆคุณหมอ ค่ะ